ส่วนสนามอบจไม่ไปช่วยหาเสียงเหมือนเขาเหรอคุณทักษิณลงสนามหาเสียงเลยนี่
ค่ะ
นะแล้วก็พรรคส้มก็ระดับหัวหน้าพรรคลงไปเลยนะคุณอนุทินบอกว่า เนื่องจากว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยลงไปมันก็จะเป็นข้อครหาตอนนี้ก็ทำได้อย่างเดียวก็คือทำงานนะทำประโยชน์ให้ชาวบ้าน ส่วนผู้สมัครในนามพรรคภูมิใจไทย นะมีโอกาสไหมจะได้เป็นนายกอบจ.สุรินทร์อันนี้นักข่าวถามนำเลยนะมีผู้สมัครนะในนามภูมิใจไทยจะได้รับการเลือกเป็นนายกอบจ.สุรินทร์หรือไม่ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่ายังไงฮะ
ว่าผมไม่ได้ติดตามเลยนะครับเพราะว่าพอว่าทำตัวเป็นกลางก็ต้องทำตัวเป็นกลางจริงๆแล้วก็ยังออก หนังสือ แจ้งให้ทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้ออกหนังสือกำชับ ข้าราชการฝ่ายปกครองให้วางตัวเป็นกลางนะครับไม่ให้เกิดการ ได้เปรียบเสียเปรียบใดๆในระหว่าง
อันนี้พรรคภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงินนะแล้วยังมีพรรคอื่นอีกพรรครวมไทยสร้างชาติเดี๋ยวก็มีข่าว นะแล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์นะอันนี้ก็ทำงานอยู่เพราะฉะนั้นการเมืองมันยังไม่ใช่ของตายของใครหรอกครับ